ว่า แบตเตอรี่น่าจะเสื่อมหรือเปล่านะครับ มีไฟกระพริบอยู่ตำแหน่งปลายนิ้วมือผมอย่างนี้นะครับ โอเค กดเปิดเครื่องเลย นี่ครับ กด on ได้กระดิกนิดนึงนะครับ มีสถานะเปิดเครื่องแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าติดนะ กดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟสีฟ้าหน้าเครื่องติดนะครับ กระแส กระดิกนิดเดียวนะครับ เหมือนแทบจะไม่กระดิกเลยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับนี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับที่ซิงค์เนี่ย ปลายนิ้วผมเนี่ยครับเห็นไหม สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ เจอกันก็มีงานซ่อมเช่นเคย เหมือนเดิมทุกคลิปนะครับ ร้อยร้อยคลิปก็ มีงานซ่อมเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีงานแนว action ออกนอกพื้นที่นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ วันนี้ซ่อมโน้ตบุ๊ก samsung ของคุณอำนาจนะครับ อาการเปิดไม่ติด ส่งมาจากอำเภอเมืองนะครับ แต่มาดูกันนะครับว่าเป็นโมเดลอะไรนะครับ รุ่นอะไร อาการแบบนี้เป็นยังไงมาดูกันครับ อ้าวนะครับ วิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับ นี่ครับให้เพื่อนๆดูตำแหน่ง ด้านหลัง เครื่องใต้ท้องเครื่องนะครับ ใต้ท้องเครื่อง เป็นโน้ตบุ๊ก เอ็น พี สามห้าศูนย์ วี สี่ เอ็กซ์ นะครับ ปลายนิ้วผมเลย อาจจะตัวเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่ะเขาสกินมาแค่นี้ เป็นเครื่องของคุณอำนาจนะครับ มาดูกัน ผมจะใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply เลย อ่า นี่ครับ กระแส standby ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อ่า มีแบตเตอรี่ด้วย แต่ว่า แบตเตอรี่น่าจะเสื่อมหรือเปล่านะครับ มีไฟกระพริบอยู่ตำแหน่งปลายนิ้วมือผมอย่างนี้นะครับ โอเค กดเปิดเครื่องเลย นี่ครับ กด on ได้กระดิกนิดนึงนะครับ มีสถานะเปิดเครื่องแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าติดนะ กดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟสีฟ้าหน้าเครื่องติดนะครับ กระแส กระดิกนิดเดียวนะครับ เหมือนแทบจะไม่กระดิกเลยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่ะ แบบนี้เป็นที่เมนบอร์ดเสียนะครับ เพราะว่าท่านลูกค้าก็ได้เช็คแล้วว่าอะแดปเตอร์ของท่านลูกค้าก็ไม่เสีย supply ช่างไม่เสียแน่นอนนะครับ เพราะดูกระแสเห็นกระแสอยู่ โอเค แต่เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่าเป็นที่อะไรยังไงนะครับ ครับท่านผู้ชมผมได้แกะออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นก็ เจอแต่คราบฝุ่นนะครับคราบฝุ่นนะครับเยอะมากนะครับ นะครับเห็นไหมครับที่ซิงค์เนี่ย ปลายนิ้วผมเนี่ยครับเห็นไหม มันจะตันเลยนะครับ คือค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ body ของเขานะครับ มีน็อตหัวน็อตหลุดไปหลายตัวนะครับน่าจะ คือไม่แปลกครับแบบนี้ body มันเริ่มหมดอายุแต่เดี๋ยวเราซ่อมได้ครับเห็นไหมครับมีดูคราบฝุ่นนะครับดูที่พัดลม ก็เยอะมากครับ คือคติผมนะครับซ่อมได้ไม่ได้ผมไม่ซีเรียสหรอกครับแต่เครื่องต้องสะอาดก่อน อ่ะเรามาดูอ่ะด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็เยอะมากนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ก่อนและค่อยมาซ่อมบอร์ด ผมสันนิษฐานว่าท่านลูกค้าน่าจะเคยเปลี่ยนคีย์บอร์ดมานะครับทีนี้ดูนะครับปกติคีย์บอร์ดเขาจะไม่หลุดแบบนี้นะครับ น่าจะเคยเปลี่ยนคีย์บอร์ดมาแล้วนะครับจริงๆเขาต้องวางคีย์บอร์ดให้แข็งให้ติดกับอันนี้เลย อันนี้ก็เลยผมก็เลยแปลกใจถอดออกมาเอ้าทำไมหลุด เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวางให้ครับ ถ้าคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดก่อนครับ ท่านผู้ชมครับผมได้ทำความสะอาดให้ทั้ง body ทั้งบอร์ดนะครับ อ่ะนี่ผมทำความสะอาดให้เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะลองไปไล่ระบบไฟของเครื่องรุ่นนี้กันนะครับว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับ อ่าโอเคครับผมไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับผมได้ จัดเรียงระบบไฟใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบ เทสดูก่อนนะครับว่าใช้งานได้ไหมตอนนี้นี้ผมยัง ผมถอดอา sink ออกมานะครับ ถอด sink ออกมาทำความสะอาด ซี พี ยู นะครับ แล้วก็หัว การ์ดชิปการ์ดจอเดี๋ยวเราจะวาง T-clone ใหม่ด้วยนะครับ มันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมทำแล้วก็เลยทำครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวใช้งานกันยาวๆ โอเค เสียบ supply นะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วยเลย ยู เอส บี tester ไอ้ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ไม่ทราบว่าจะดังยังไง เดี๋ยวเราลอง กดเปิดเครื่องเลยแล้วกัน ผมจะ on จาก มิเตอร์นะครับ ลองดูก่อน โอเค ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะ on ได้ไหมครับ โอเค on แล้วนะครับ นี่ครับ กระแส ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แอมป์ ยู เอส บี tester ร้องแล้วนะครับ โอเค ผมถอด supply ก่อน เพราะว่า อ่ะเดี๋ยว ซี พี ยู เขาจะร้อนไป เดี๋ยวผมจะวาง C-clone ให้ใหม่นะครับ ผมวางผมใช้ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะซื้อก็หาซื้อได้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ท่านผู้ชมครับ ผมประกอบเพื่อ test แล้วนะครับ ตอนนี้ผมสั่ง on จากมิเตอร์แล้วนะครับ เปิดติดประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้ผมจะลองเปิด test เครื่องนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้ แบตเตอรี่น่าจะไม่เก็บไฟนะครับ โอเค กดเปิดเครื่องนะครับ คีย์บอร์ดของท่านลูกค้าค้างนะโอเค ผมได้เปิดไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ใช้เข้า โอ เอส ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คในส่วนอื่นๆว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ อันดับแรกคือคีย์บอร์ดค้างนะครับ ผมได้ถอดสายแพ้ให้แล้ว ใช้งานได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับ อยู่ในคลิปนะครับ สอบถามอาการเสียเบื้องต้นได้ครับ ประเมินราคาก่อนซ่อมได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ